มึงเดินตัดกล้องทำไมเล่า
อุบัติเหตุเว้ย เชี่ย
เชี่ย ตึงจัด
ไอคนไหนเนี่ยไอ้เหี้ย มึงเห็นลูกหนึ่งป่ะไอ้เหี้ยดูดูว่าเอาเนี่ย เข้าไอ้เหี้ย กูกันไม่รู้กันไงเลย
เกมหน้ากูเล่นนะมึงเล่นทีมกูวะ
อะไร
เกมหน้าทีมกูวะ
ได้
เพราะคนเริ่มเหลือน้อยแล้วน่าจะเล่นได้อยู่ด้วยกัน เชีย
โดนแล้ว เปล่าเลย ไม่เรียกไปแล้ว น้ำใจงาม
เขาเล่นกันเจ็ดนาที อันนี้เพิ่งรู้เลย
ไม่ดูก่อนเขาจะมีคนลงเปล่าถ้ามีคนลงเยอะกูก็ไม่ลง
ไม่น่าเยอะนะ
เพราะกูต้องลงไปช่วยทีมแชมป์ไง
ทีมแชมป์ ไม่น่าเยอะนะ ใครอยู่กับใครบ้างเนี่ยโอ้เชีย
กูเหมือนกูเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลย แม่งสั่งอะไรกูก็ทำ ยี่ได้ไม่เป็นเลย
นี่ขนาดมึงไม่เล่นบ่อยนะเนี่ย
เออไม่ไงเล่นแต่สามสาม ทำไมกูกูมาห้าห้ากูได้เล่นสองตาแล้วกูก็กลับบ้านแล้ว
อืม
รอทีมแชมป์แพ้ก่อนไม่เขาก็ปิดไฟกูค่อยกลับ แปด
กลับพอมึงอะกูกลับพอมึง
เขาซ้อมมวยเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็กลับแล้ว เขาเลิกไปเขาเลิกแล้วไม่นานหรอก
อืม
ดูก่อนว่าแล้วแต่วัน วันนั้นเขาปิดสี่ทุ่ม โดนแล้ว
มึงเล่นวงในแทนกูเลยนะวงในที่นี่กูไม่ไหวจริง กูแบบโห
หรือว่าให้กูเล่นการ
แหลกเลยอะ
กูเล่นกันอะได้อยู่เดี๋ยวกู power ให้ก็ได้
เออเล่น power กูขอเล่น shooting guard ไม่ก็ point ระยะกลางกูได้สามแต้มกูได้ เพที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยที่กูเล่นอ่ะสองลูกติด
power เดี๋ยวกูไปยืนโซนให้ ยืนโซนเหมือนคุโรโกะเลยอ่ะยึดแบบเหมือนไม่มีใครเห็นกูเลย
พี่คนนั้นแม่งส่งอย่างเหมือนคุโรโกะจริง
อ่ะ
พี่คนนั้นอ่ะ เอเสื้อเทาอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ power นะไม่ใช่ที่ชนกูตายนะอีกคนนึงเสื้อกล้ามอ่ะ
เท้าส้มอ่ะ
เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามเออรองเท้าส้ม
เออ โคตรแรงอ่ะโดนแล้ว <laughs> ไอ้กูส่งปุ๊บแล้วกูจับแล้วกูส่งให้เปียดอ่ะ
เฮียตกใจหมด
เดี๋ยวเลย ยุบไม่ได้ แม่งหัวใจแบบ ไม่
มัน มันไม่ใช่เกมรับดีอย่างเดียวคือเกมรับดีเลยด้วย มันแต่ว่ามันขยันมันขยันสัตว์เลย
เฟียส ทุกเพย์อยู่ในนี้แล้ว
เฮ้ยมึงมาด้วยนะ
มาดิมึงเพิ่งเห็นเหรอ
กล้องใครอ่ะ
กล้องพี่นู่นอะ
อีอ่ะยี่สี่อัลตร้า
เขาถ่ายเขาถ่ายให้ลูกเขาปะ
ลูกเขาคนไหน
เบอร์เนี่ย
นั่นแหละ
เบอร์สิบสี่เนี่ย
เบอร์สิบสี่
คนจับเบสไปไปไม่เป็นเลย
ใคร
คนเราจับเบสไปไปไม่เป็นเลย
เออ กูยังไม่ได้เอาสุด
แต่ถ้ามึงการเกรงตัวหายใจให้ดันขึ้นมาช่วย
ไอ้กดไอ้กดกู
ปกติมันต้องสามคน
เออ
ไม่ใช่สอง
มันจะเป็นมันมีสองแบบ
ไอ้กดกูแก้ตัวยิงสามสองลูกติดได้ปะวะ
ใคร
กูแก้ตัว
แค่ตัวคืออะไรวะ
ยิงสามลูกติดไอ้ควาย
ใช่มันจะต้องมีตัวนึงไล่หน้า
มึงเห็นไหมเนี่ยมึงดูไหมเนี่ย
ไม่ที่ไอ้อะไรวะเสื้อเทาเล่น
อืมตอนกูเล่นมึงไปไหนเนี่ยกด
กูนั่งอยู่เนี่ยแต่กูไม่ได้ดู
ควาย
ที่ตัวใหญ่ๆ สองตัว
คนไหนเสื้อดำ ไม่รู้
เล่นรับดีแต่อย่างว่ามึงไม่เคยแข่งมึงเลยเสียเหลี่ยมไอ้ลูกลูกนั้นอ่ะมึงอยากรู้ความคิดมึงทำไมมึงถึงไปยืนรอใต้แป้นเอาไม่มีผิดไม่มีถูกเอาความคิดเสียมึงผิด
ก็คือแบบกูคิดว่า
ก็ถึงก่อนก็คุมแป้น
มันอ่ะ กูกูอ่ะกูคิดว่ากูถ้ามันจะจับเล่นชูตรงนั้นอ่ะกูสปริงถึงไง
เออ
กูเลยไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาหรือกูเลยต้องรอจังหวะต้องรอช้าก่อนแป๊บหนึ่ง
ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ดูชัดเจนอ่ะระหว่างไอ้กดไอ้กดยืนไอ้กดยืนรอข้างหลังไอ้กดแป้นไอ้กดหันหน้ามา เอาละถ้าได้กดยืนรอถึงแม้มันจะสปริงถึงครับสปริงมามาตัด เทคไปแล้วอ่ะ กูว่าเทคก่อนที่มันจะโดดมาเพราะเผื่อโดนแบกที่กูบอกมันจะโดนแบกฟาวไม่ก็ถ้าสมมติไอ้กูเห็นแล้วมึงโดดทุกเพมึงเลี้ยงมา มึงดันขึ้นมาแล้ว มึงเจ็บเองแล้วมึงเสียฟาวด้วยแต่ถ้า มึงดันขึ้นมา มันเสี่ยงตรงที่มึงอาจจะโดนพวดเขาเขาได้แต่ว่าเขาจะโอกาส ไอ option ที่เขาเลือกน้อยมากเขาได้ยิงไม่ได้ เขาจะจ่ายเพื่อนยากแล้วเขาจะโดนกดดันอ่ะแต่สมมติคุณเลี้ยงมาแล้วมึงขึ้นมาจี้ fast break อะปกติอะเออ มันไปต่อยากแล้วอย่างน้อย
เหลืออีกสามนาที
เมื่อกี้พอมึงขึ้นมาจี้เขาเห็นน้องน้องมันน้องมันก็ม้วนออกพอมันโดนกดดัน แล้วยิ่งตัวมึงสูงอ่ะโหได้เปรียบตัวมึงยาวกว่าด้วย แต่ถ้ามึงยิ่งมึงมั่นใจว่ามึงเร็วกว่ามึงพวดได้เลย พวดอะดีพวดบางลูกก็ดีไอเกมบนเวทีที่บอกว่า ฝั่งเขายิงได้ยิงนอกหมดมึงพวดดีแล้วแต่ถ้าเกิดมึงเจอทีมพวกผู้ใหญ่ที่เขาได้มาอยู่ตัว ที่กดมันก็บอกมึงอย่าพูดอย่าพูดหรอกเพราะถ้ามึงดันขึ้นไปอ่ะมันสวนปุ๊บจบเลยแล้วตรงที่มึงโล่ง แล้วก็ ที่อยากแนะนำมึงอย่าโดดลูก โดดได้มึงโดดดีกูกูเห็นมึงโดดดีอยู่กูเห็นเกมรับแต่อย่าโดดทุกลูก rebound อะโดดทุกลูกได้แต่ว่าป้องกันอะอย่าไปโดดบล็อกอย่าคิดจะบล็อก แต่ตอนกูเล่นแรกๆกูอย่างเงี้ยมันได้คิดจะบล็อกกู
เหลืออีกสองนาที
ถ้าเจอคนถ้ากูเจอคนคิดจะบล็อกแบบมึงกับบอลมา ถ้ากูเจอคนคิดจะบล็อกมึงกูยกทีนึงมึงโดดแต่สมมติมึงขย่งทีนึง กูดันสุด ถ้ามึงโดดเมื่อไหร่จบเลยนอกจากมึงจะเจ็บเองมึงจะเสียฟาวล์ เนี่ยปีหน้าทีมขาดอะที่เข้าปะ
ก็ได้นะ ดีอย่างน้อยมันก็ดีกว่าตัวตัวเลยอะ
ไอเบสมันจะอคติป่ะ
ไม่หรอก
ไอเบสมันได้พูดเรื่องทีมของมึงวะไม่ได้คุย เรื่องทีมบาสแต่มันไม่ไม่เคยคุยกับมึงเลยอะ เออดัน
แค่ไม่คุยกับกูเลย
ขึ้นมาเล่นมันจะช่วยพวกคุณเล่น เพราะว่าอย่างน้อย อย่างน้อยมึงเล่นเกมบุกไม่ได้แต่ว่าเกม defense มึงเล่นได้แล้วถ้าเกิดมึงมาช่วยพวกกู press น่าจะน่ากลัวเพราะปีหน้าก็ไม่มีตัวแล้ว
อย่างน้อยก็เอาตัววิ่งอะ เอาตัวขยันหน่อยไอ้เหี้ย
อ้วนเนี่ยมันขยันที่สุดแล้วมันขยันกว่ามึงกับกูด้วยนะ ยอมรับตรงนี้เลย
เหี้ย
เหลือหนึ่งนาที
เตะวิ่งเตะ
เสียตรงกูไม่เคยแข่งเลย <laughs> มันไม่เคยแบบห้าห้าแบบบ่อยปกติแม่งก็เล่นแต่สามสาม
เออกูเหมือนกัน
มึงก็ไปหาเล่นเลย
เนี่ยกูครั้งแรกเลย
เนี่ยมึงก็มาเล่นกับพวกกูอย่างเงี้ย
ไอ้กดกูมาทุกวันอาทิตย์นะ
ฮะ
กูมาทุกวันอาทิตย์นะ
เออกูไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้น
มึงมาวันไหนอะ
แล้วแต่เฟียสอ่ะ
มาพอยเฟียสเหรอ
อืม แล้วแต่อารมณ์ด้วยกูไปเล่นที่อื่น
เหลือสามสิบวิ
ถ้าสวนเปิดอ่ะมึงก็ไปเล่นสวนบ่อยๆอ่ะ
สวนไกลบ้านกูอะ
มันมีใครบ้างวะ
น่าจะเล่นที่นี่มากกว่า
ส่วนมีใคร
ก็มีพวกกูเนี่ยแหละ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่สอนพวกกูเนี่ย
อยู่นี่กูก็มีแต่รุ่นพี่ไม่สอน
บ้านมึงอยู่ไหน
อยู่นู่นแหละ
อยู่บางแคว
แถว
เหลืออีกสิบวิ
ไม่ไม่
เก้า
แถวบางโพ
แปด
อ๋อก็ไกลอยู่
เจ็ด
ก็ไปเล่นแถวๆนั้นแหละถ้ามัน
หก
ถ้าไปจริงตรงนั้นน่ะใกล้กว่า
ห้า สี่อ๋อไม่นับ
ฮะ
ถ้าไปจริงตรงนั้นน่ะใกล้กว่าแต่มันมีเฮี้ยนั่นไง
เออ ใช่
ห้า สี่
อะไรนะ
สาม
ใคร
สอง
ไอ้นี่น่ะไอ้ผู้หญิงน่ะ
หนึ่ง
มิน
เออ
อีกสามวิเหรอ
เออ ผู้หญิงที่ใส่แมสอ่ะ
เออ
อ๋อทำไมอะ
มันคือมันเล่นอยู่นี่ไงมันไม่ได้ไปนู่น
จบ
แฟนมึงเหรอ